ไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายหลายๆอย่างจะเป็นนิวคาสเซิลหรือไข้หวัดนกเนี่ยอยากจะให้หมอทุกคนได้ป้องกันตัวเองก่อนเพราะเราก็ไม่รู้นะฮะแต่การ confirm หรือยืนยันเนี่ยขอให้เป็นฝ่ายห้องแลบทำการผ่าซากอย่างเดียวแล้วดูรอยโรคที่ปรากฏอยู่ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยไม่ใช่วิธีการที่จะมาสรุปได้ 100% ว่ามันเป็นโรคนั้นโรคนี้นะครับ
สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหมอจ้อทุกเรื่อง Special ครับผม ผมนายสัตวแพทย์สุคนจรัสไพบูลย์หรือหมอพีทนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสัตวแพทย์หญิงพัฒนาสอนใจเสมอ หรือเรียกง่ายๆว่าหมอรถค่ะ
ครับผมวันนี้เรามีโอกาสมาพูดคุยกับทางอาจารย์นายสัตวแพทย์ศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรทวีศักดิ์ส่งเสริมครับผมสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสอง
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ท่านครับ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
ครับผมวันหมอรถวันนี้เรามีประเด็นพูดคุยกับทางอาจารย์ครับผม
ค่ะพี่ๆคะวันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะมาคุยกับอาจารย์วันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ hot issue นะคะเราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าตอนนี้ปัญหาใหญ่ที่สำคัญทั่วโลกของเราก็คือเรื่องในไข้หวัดนกนะคะตอนนี้ต้องมาคุยกับอาจารย์ว่าเราจะจัดการยังไงให้ห่างไกลจากโรคไข้หวัดนกนะคะ
ครับ
ก่อนอื่นนะคะอยากให้อาจารย์เล่าเกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
คือเกี่ยวกับสถานการณ์ไข้หวัดนกของโลกเนี่ยก็ต้องเรียนว่าทุกประเทศก็ไม่ได้หยุดการระบาดเท่าไหร่นะครับก็ยังมีการรายงานหลายๆประเทศทั้งที่เป็นสายพันธุ์ที่ก่อโรครุนแรงแล้วก็สายพันธุ์ที่ไม่ก่อโรครุนแรงซึ่งสายพันธุ์ที่ก่อโรครุนแรงก็จะมีทั้ง
ครับอาจารย์
H5 นะครับ H7 นะครับซึ่งจะเป็น2ตัวนี้จะเป็นหลักนะครับแล้วก็ยังมีตัวอื่นๆตามมาอีกเยอะแยะเลยนะครับอย่างเช่นก็จะมี H5N6 แล้วก็ยังมีในส่วนของที่เป็น H7N3 H7N7 นะครับแล้วก็ยังมี H5N8 ที่ระบาดในยุโรปแล้วก็แอฟริกานะครับแล้วก็ยังมีหลายๆตัวที่ยังรอที่จะก่อโรคนะครับแต่ว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่มีรายงานที่ชัดเจนเช่น H5N2 ในทวีปเอเชียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าในตระกูล H5 ทั้งหมดเนี่ยเช่น H5N1 H5N6 H5N8 เนี่ยก็มีรายงานในทวีปเอเชียของเราแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็ ค่อนข้างจะทำความเสียหายอยู่นะฮะแต่ว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยรายงานไข้หวัดนกเนี่ยแทบจะเงียบไปเลยนะครับเพราะว่าที่เงียบเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าเราปิดข่าวนะครับมันเงียบจริงๆนะครับแต่ว่าเราก็ยังมีเชื้อไข้หวัดนกสายพันธุ์ที่ไม่ก่อโรครุนแรงเช่น H9N2 เนี่ยยังพอมีอยู่บ้างนะครับแต่เรายังไม่เจอ H7N9 หรือว่าตัว H7N3 ซึ่งก่อโรครุนแรงในสัตว์ปีกหรือว่าติดในคน H7N9 นี่ยังไม่มีรายงานในประเทศไทย
แสดงว่าประเด็นของสายพันธุ์รุนแรงที่เป็น
ครับ
H5 หรือ H7 เนี่ยตอนนี้ในประเทศไทยของเราไม่ได้พบปัญหาตรงนั้นแต่ว่าเรามักจะมีปัญหาในเรื่องของตัว H9 ที่เป็นตัวสายพันธุ์ที่เป็นตัวไม่รุนแรงมากใช่ไหมครับอาจารย์
คือต้องบอกอย่างนี้ครับตัว H9 เนี่ยโดยเฉพาะ H9N2 เนี่ยอยากใช้คำว่ามันประจำถิ่นหรือ endemic
อืม
ไม่ใช่เฉพาะประเทศเรานะครับ
ครับอาจารย์
ค่ะ
คือทั่วโลกเลยนะฮะแต่ว่าเพียงแต่เขาไม่ได้ก่อโรครุนแรงนะครับ
อืม
ในทั้งทวีปเอเชียเนี่ย H9N2 เนี่ย ค่อนข้างจะมีอยู่แล้วในทั้งทวีปแล้วก็เกือบทั่วโลกเลยนะครับ
อืม ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอ H9N2 เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเด่นชัดในเรื่องของอัตราการตายหรือการป่วย
อืม
อืม
อันนี้ก็อาจจะทำให้ยากต่อการวินิจฉัยไม่เหมือนกับ H5N1 ที่จะค่อนข้างง่าย ใช้คำว่าไม่เจอดีกว่า H5N1 นะครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยเจอในบ้านเรา
ค่ะแล้วก็ลักษณะความเสียหายของ H9 ที่อาจารย์พูดถึงว่าไม่รุนแรงนะคะมันมีลักษณะยังไงบ้างคะในไก่ไข่ไก่เนื้อไก่พ่อแม่พันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือไก่เริ่มต้นที่ไก่เนื้อเนี่ยสิ่งที่เราเจอได้เราก็จะพบว่าจะมีการติดเชื้อแบคทีเรียอื่นเรื้อรังเช่น CAD complex อย่างเงี้ยนะครับเช่น ขนาดจะเข้าโรงเชือดแล้วเข้าโรงงานแล้วก็ยังเจอ CAD complex เยอะแยะ อันเนี้ยมันก็จะดูเหมือนว่ามันเยอะเกินไปเยอะมากกว่าปกติซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเราเข้าไปตรวจในห้องปฏิบัติการห้องแลบเนี่ยเราก็อาจจะแยกเชื้อได้แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็เจอน้อยแล้วนะครับเพราะ
อืม
อืม
ว่าในช่วงเวลานี้เราก็แทบจะไม่เจอเลยนะครับเพราะว่าจริงๆในไก่เนื้อเรามีการดูแลอย่างดีโดยเฉพาะใน
ค่ะ
sector ของการส่งออกหรือบริโภคที่มีระบบป้องกันโรคอย่างดีเนี่ยแทบจะไม่เจอเลยทั้ง
อืม
H5 และ H9 ทีนี้ถามว่า H9 ในไก่ไข่จะเป็นยังไงมันจะดูยากมากเลยนะแต่ก็อย่างที่บอกว่าไก่ไข่จะไม่ตายแล้วก็ไม่แสดงอาการป่วยด้วยบางที
อย่างนี้เราจะสังเกตยังไงได้บ้างครับอาจารย์
แต่เราจะพบว่าถ้ามันเข้าจริงๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยไข่อะ
อืมค่ะ
อืม
นะครับแต่นี้ในบ้านเราเนี่ยถ้ามันจะเคยเท่าที่เคยติด H9 เนี่ยมันไม่ได้ติดเฉพาะตอนช่วงไข่นะมันติดตั้งแต่เด็กแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะเจอว่าเวลาไก่หายเนี่ยมันก็จะมี
อืม
titer สูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเจอแบบนั้นแล้วก็อาจจะมีเบรกบ้างในไก่ไข่ซึ่งก็จะแทรกซ้อนในการติดเชื้อแบคทีเรียแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตายนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ไม่ค่อยตายครับครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเกษตรกรอยากจะทราบว่าของทางฟาร์มของเกษตรกรเองมีปัญหา H9 หรือเปล่าเนี่ยเราจะสามารถสังเกตตรงไหนหรือว่าเรามีวิธีการไหมครับอาจารย์
อ๋อเราถ้าวิธีการสังเกตอาจจะทำได้ยากนิดหนึ่งเพราะว่าโรคที่ทำให้ไข่ลดเนี่ยมีหลายโรคนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดนก H9N2 นะครับไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลนะครับไม่ว่าจะเป็นหลอดลมอักเสบติดต่อหรือ IB นะครับหรือแม้แต่กระทั่งว่าได้รับสารพิษจากเชื้อราคืออันนี้ต้องอาศัยห้องปฏิบัติการอย่างเดียวถ้าดูจากด้วยสายตาหรือว่าทางอาการเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับเราต้องพึ่งพาอาศัยห้องแลบนะครับเป็นหลักเลยในกรณีนี้
อืม ค่ะ
ก็แสดงว่าส่วนใหญ่แล้วโอกาสที่เราจะวิเคราะห์ว่าเป็นโรค H9 ค่อนข้างน้อยแต่ว่างั้นเราก็ต้องไปจัดการในเรื่องของการลดความเสี่ยงของโรคลงใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับแต่ว่าในความเสี่ยงของโรคเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าการเคลื่อนย้ายสัตว์ปีกการนำสัตว์ปีกเข้ามาเลี้ยงใหม่หรือว่าไม่ได้มีระบบป้องกันโรคอย่างดีอะไรเงี้ยเป็นความเสี่ยงร้ายแรงนะครับเราจะพบจาก10กว่าปีที่ผ่านมาของการระบาดไข้หวัดนกในประเทศไทยเราพบเลยว่าสาเหตุหลักเนี่ยของการระบาดไม่ว่าจะเป็น
อืม ค่ะ
H5N1 H9N2 หรือว่าจะเป็นนิวคาสเซิลนะเกิดจากการเคลื่อนย้ายสัตว์ปีก
ค่ะ
ที่ติดเชื้อจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเพราะฉะนั้น
อืม
ในเรื่องระบบการป้องกันโรคในฟาร์มเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการปฏิบัติของคนเลี้ยงนะครับ ซึ่งในฟาร์มทั่วไปเนี่ยการเลี้ยงไก่หรือสัตว์ปีกเนี่ย เราก็พบว่ามีข้อปฏิบัติหรือแนวทางปฏิบัติหรือว่าการเตรียมตัวของคนที่จะไปทำงานเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมมากต้องบอกอย่างนี้เลยว่าพอหลังจากที่มีไข้หวัดนกระบาดในประเทศไทยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกระบบป้องกันโรคของเราดีขึ้นมากในฟาร์มเลี้ยงไก่นะครับตอนนี้ก็เป็นผลที่ทำให้เกิดการกระตุ้นดูแลนะครับแต่ยังขอยืนยันว่าในช่วงนี้นะครับในระหว่างที่มีโควิด -19 เนี่ยนะครับ
อืม
ครับอาจารย์
ก็ <laughs> เราก็คนเรากำลัง
ไป
มีปัญหาเรื่องโควิด
ค่ะ
-19 เนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคในสัตว์ปีกเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะไข้หวัดนกเนี่ยน้อยมากนะ
โฟกัส เพราะงั้นคือส่วนใหญ่เราควรจะให้ความสำคัญในเรื่องของการป้องกันโรคที่จะลดความเสี่ยงของตัวนี้ลงไปใช่ไหมครับอาจารย์เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยเจออยู่แล้ว
ครับ คือยังให้ความสำคัญระบบในการป้องกันโรคมากกว่านะครับอาจจะมีคนถามเกี่ยวกับวัคซีนเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยวัคซีนเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ในประเทศของเรานะฮะแล้วก็แต่ว่ามีรายงานทางวิชาการทั่วโลกอ่ะสิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อใดก็ตามที่จะใช้วัคซีนไข้หวัดนกอ่ะเราต้องทำกิจกรรมอย่างอื่นประกอบไปด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
เช่นระบบป้องกันโรคในฟาร์มต้องดีนะครับฉีดไปแล้วก็ต้องติดตามดูว่ามีภูมิคุ้มกันหรือเปล่า
อืม
นะครับเสร็จแล้วเราต้องสำรวจดูนะครับว่าบริเวณแถวนั้นมีเชื้อไหมถ้ามีเชื้อก็ต้องทำลายเชื้อนั้นทิ้งซะเสร็จแล้วห้ามเคลื่อนย้ายนะครับแล้วสำคัญที่สุดก็คือต้องส่งผ่านความรู้ไปต่อเนื่องกันไปนะครับ แต่ว่าถ้าในส่วนตัวเนี่ยยังเห็นว่าตัววัคซีนทั้งหลายที่เราจะใช้ลงไปในสัตว์ปีกเนี่ยสิ่งเดียวที่สำคัญมากที่สุดคือสัตว์ปีกหรือว่าเป็ดไก่หรือว่าโดยเฉพาะไก่ที่เราคุยกันถึงเนี่ยนะครับต้องได้รับวัคซีนจริงๆคือบางทีการฉีดมันไม่ถูกต้องเนี่ยคือสักแต่ว่าฉีดไปก็ไม่ได้รับวัคซีนนะครับเพราะฉะนั้นภูมิก็จะไม่มีระบบป้องกันโรคไม่ดีอยู่แล้วโรคก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นหลายต่อหลายครั้งก็มักจะบอกว่าเอ๊ะแล้วฉีดแล้วทำไมยังเป็นอยู่เพราะจริงๆแล้วไก่ได้รับวัคซีนหรือเปล่าเนี่ยคือเป็นปัญหาที่สำคัญนะครับ
อืม
ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นโรคไหนๆก็คือถ้าเกิดไก่ไม่ได้วัคซีนยังไงก็ไม่สามารถป้องกันโรคได้
อยากจะเน้นตรงนั้นมากกว่าครับเพราะว่าถ้าใครมาบอกว่าตัวเองระบบป้องกันโรคดี 100% เราก็เชื่อไม่ถือไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะพี่หมอพีทคะอย่างตอนเนี้ยจะเห็นว่าหลายๆฟาร์มหรือหลายที่เขาจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องระบบป้องกันโรคกันมากขึ้นนะคะแสดงว่าทุกคนเนี่ยตื่นตัวกันนะคะนอกจากในเรื่องของการป้องกันและการจัดการตรงนี้ค่ะอาจารย์คะถ้าสมมติว่าในกรณีที่สงสัยว่ามีการเกิดโรคเนี้ยค่ะเมื่อเราเข้าไปประเมินหน้างานแล้วเนี่ยเราจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรหรือวิธีการตรวจอะไรเพิ่มเติมเพื่อเป็นการยืนยันวินิจฉัยโรคอะค่ะ
คือจริงๆเนี่ยเราจะพบเลยถ้าเป็นในไก่เนื้อเนี่ย เราก็เห็นการเจริญเติบโตที่ลดน้อยลงและมีการตายที่เพิ่มขึ้นแต่เชื้อแทรกซ้อนมากขึ้น อันดับแรกเลยไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายหลายๆอย่างจะเป็นนิวคาสเซิลหรือไข้หวัดนกเนี่ยอยากจะให้หมอทุกคนได้ป้องกันตัวเองก่อนเพราะเราก็ไม่รู้นะฮะ
ค่ะ
แต่การ confirm หรือยืนยันเนี่ยขอให้เป็นฝ่ายห้องแลบทำการผ่าซากอย่างเดียวแล้วดูรอยโรคที่ปรากฏอยู่ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยไม่ใช่วิธีการที่จะมาสรุปได้ 100% ว่ามันเป็นโรคนั้นโรคนี้นะครับ
อืม
ต้องอาศัยห้องปฏิบัติการนะสำคัญที่สุดนะครับนะทีนี้ถามว่าในทางปฏิบัติเมื่อเข้าไปในฟาร์มหนึ่งเราจะเห็นเลยว่าผลผลิตลดลงถ้าเป็นไก่ไข่
ค่ะ
อืม
นะฮะแล้วก็การกินอาหารลดลงนี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับแล้วก็อาจจะเห็นว่าในบางกรณีเนี่ยคุณภาพของไข่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเช่นอาจจะ
ครับ
นอกจากจำนวนไข่จะลดลงแล้วนะครับสีเปลือกไข่ก็ยังเปลี่ยนไปนะครับ
ค่ะ
อืม
ไข่ขาวในไข่ก็อาจจะเหลวเป็นน้ำ
ครับอาจารย์
คุณภาพไม่ดีหรือบิดเบี้ยวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับคือต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวผลผลิตไข่เนี่ยเป็นตัวที่ฟ้องนะครับสุขภาพของไก่
ค่ะ
ทีนี้บ้านเราเนี่ยเราชอบไข่เปลือกสีน้ำตาลก็ถือว่าค่อนข้างจะโชคดีเวลามันเปลี่ยนเป็นสีขาวหรือเปลือกบางมันดูง่ายนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะจะเห็นชัดใช่ไหมคะ
มันเห็นชัดนะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามก็ยังขอยืนยันว่าให้ยืนยันการติดเชื้อที่ห้องปฏิบัติการ ดูจากการผ่าซากและดูรอยโรคที่เห็นอยู่ตรงหน้าอย่างเดียวไม่พอนะฮะทีนี้ถ้าเป็นกรณีของไก่เนื้อเนี่ยเวลาผ่าซากก็เหมือนกันนะครับสิ่งที่เราจะพบว่าไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
จะติดเชื้อโรคร้ายไวรัสตัวอื่นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมักจะตามด้วยการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อน
อืม
อันนั้นถ้าเราเห็นว่ามีการตายที่ผิดปกติหรือรอยโรคหมดอันนั้นต้องฉุกคิดในใจแล้วนะครับ แล้วสาเหตุที่สำคัญที่สุดเนี่ยสำหรับไก่เนื้อเนี่ยก็คือว่าไม่มีเวลาพักร้าวเลยพักร้าวไม่จริงนะการพักร้าวน้อยเนี่ยหรือว่าการเลี้ยงไก่ซึ่งมาจากซอสต่างๆกันเนี่ยหรือว่ามีโรคหลายๆโรคที่แฝงมาเนี่ยก็เป็นเหตุที่จะทำให้เสียหายได้นะครับจากเท่าที่ผ่านมาเนี่ยการพักร้าวเนี่ยมันสั้นไปบางครั้งเนี่ยการพักร้าวที่สั้นเกินไปเนี่ยหรือ downtime period มันสั้นเกินไปเนี่ยก็เป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับ
อืมค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดในกรณีที่เกิดปัญหาขึ้นภายในฟาร์มของเราแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามี H9 ในฟาร์มเนี่ยอาจารย์มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาไหมครับหรือว่าเราจะเน้นในส่วนของการป้องกันเท่านั้น
คือจริงๆเนี่ย ตัว H9 ที่จะเข้ามาเนี่ยเข้าจากมาภายนอกนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีการหมุนเวียนกันไปหรือรอบๆแถวนั้นนะมีการติดเชื้ออยู่นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นไก่ไข่ก็ จะดูเหมือนว่าอาจจะ recover ได้คือหายได้แต่ว่าไก่เนื้อเนี่ยมันจะสูญเสียไปเลยคือถ้าไก่เนื้อถ้า
อืม
H9 เข้าไปในไก่เนื้อคือต้องสังวรไว้เลยว่า ต้องพักโรงเรือนนานนะฮะแล้วทำลายเชื้อฆ่าเชื้ออย่างดีนะฮะปัจจัยเสี่ยงของเราที่เราจะพบก็คือว่าถึงแม้เราจะรู้ว่าเจอ
อืม
H9 เนี่ย แต่เกษตรกรมักพักร้าวได้สั้น เพราะว่าไก่จะต้องลงอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
นี้สำหรับไก่ไข่เนี่ยมันก็จะมีบางส่วนที่ตายไปบ้างต้องปลดออกไปบ้างเร็วกว่ากำหนดเพราะว่าไม่ไข่นะครับ ซึ่งเรื่องอย่างนี้นะครับแล้วแต่ว่าเกษตรกรเนี่ยจะเลี้ยงคุ้มทุนไหมแต่ตามหลักแล้วเนี่ยถ้าเจอ H9 ยังไงก็ต้องทำลายนะครับแต่ในบางครั้งเราก็พบว่าไก่ก็ไม่ได้แสดงอาการป่วยอะไรแค่ไข่ลดนะครับอย่างเงี้ยก็จะดูยากทีนี้การเลี้ยงไก่ไข่หลายอายุปนกันมากเกินไปคือปกติมันต้องเลี้ยงหลายอายุปนกันแล้วในฟาร์มนะครับแต่บางคนเนี่ยเลี้ยงในโรงเรือนเดียวกันต่างอายุกันเยอะเนี่ยก็จะมีผลมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากจะเตือนว่าถ้าไม่มีความจำเป็นใดๆเนี่ยนะครับอย่าเลี้ยงไก่หลายอายุปนกันเกินไปในโรงเรือนเดียวกันซึ่งปกติเขาไม่ทำกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับอาจารย์
แต่ในหลายๆที่เนี่ยเนื่องจากไก่ไม่เต็มก็เห็นว่ายังมีพื้นที่ว่าก็ใส่ไก่เข้าไปจนเต็มแล้วเสร็จแล้วก็ต่างอายุกันมากก็เกิดโรคร้ายหลายๆโรคในบางครั้งมันอยู่ที่การจัดการแล้วก็ในเรื่องของการตัดสินใจนะครับ
อืม
ทีนี้ถามว่าถ้าเจอ H9 แล้วจะทำยังไงส่วนใหญ่ก็คัดออกทิ้งนะครับทำลายแต่คงไม่ทำลายทั้งฝูงกันนะครับยิ่งเฉพาะไก่ที่เพิ่งเริ่มไข่คงไม่ทำลายทั้งฝูงก็พยายามที่จะบำรุงอะไรไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็สรุปคร่าวๆว่าถ้าเกิดมีปัญหาเราก็ควรเน้นเรื่องของการคัดแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราควรเน้นย้ำจริงๆคือเรื่องของการป้องกันปัจจัยที่ทำให้โน้มนำทำให้เกิดปัญหาของ
ค่ะ
คัด
H9 ขึ้น
คำว่าคัดของผมเนี่ยนะครับก็คือว่าทำลายนะครับ
ครับ
ไม่ใช่เอาไปไว้ท้ายเล้า
ค่ะ
อ๋อ
นะครับครับ
นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะประเด็นค่อนข้างครบถ้วนเลยครับในการที่เราจะสามารถจัดการในการป้องกันปัญหาโรคไข้หวัดนกตรงนี้ได้นะครับผมก็วันนี้ผมขอเป็นตัวแทนในการกล่าวขอบคุณอาจารย์ครับที่ให้มาความรู้ในครั้งนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะยังไงก็ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากท่านผู้ชมได้ติดตาม
ครับ
รายการสองหมอจ้อทุกเรื่อง Special นะคะสามารถติดตามในช่องทางของ YouTube Channel แล้วก็เพจของ VetProductsGroup ได้ค่ะสำหรับ สาระดีๆในครั้งต่อไปนั้นจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับอะไรต้องติดตามรอนต่อไปค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมหมอพีทหมอรถแล้วก็ทางอาจารย์พีทขอลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ